สวัสดีครับพี่ๆแฟนหมัดมวย FC ตั้มสับศอกมวยไทยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมกับช่องสับศอกมวยไทยเป็นศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมนะครับก่อนจะไปรับฟังรับชมบทวิเคราะห์วิจารณ์ผมก็ฝากพี่ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับกับแนวทางที่ผมได้วางไว้ให้เป็นวันลุมพินี119นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าช่องหรือว่าในกลุ่มในครอบครัวของเราก็ยังสดชื่นกันอยู่เหมือนเดิมหวานเจี๊ยบกันอยู่นะครับส่วนสำหรับพี่ใดนะครับทำไมอยากพลาดแนวทางนี้อยู่นี้อยากได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากทางหน้าช่องไม่ว่าจะเป็นมวยไทย5ยกมวยวันลุมพินี3ยกเราก็อัปเดตข่าวสารให้ทุกวันนะครับอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่หรือว่า @MD911 อย่าลืมใส่คำแวดนำหน้าด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนมีมวยหูให้ฟังฟรีทุกวันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกระหว่างแสนศึกส.ราชภูมิจะพบทางด้านผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรคู่นี้พิกัด102ปอนด์ทางด้านแสนศึกเป็นมวยเข่าประเภทครบเครื่องเป็นมวยบู๊หัวจิตหัวใจดีส่วนทางด้านผักบุ้งเป็นมวยฝีมือจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายมีลูกหนักลูกแรงคู่นี้ถ้าเปรียบเทียบกันไปแล้ววัดกันไปแล้วผมยังมองไปที่ด้านแสนศึกครับดูว่าช่วงหลังถือว่าสดด้วยสภาพร่างกายดีหัวจิตหัวใจดีกว่าและเป็นมวยเข่าด้วยต้นๆระวังหมัดระวังศอกของทางด้านผักบุ้งให้ดีแต่ถ้าเบียดเสียดสีกันแล้วทางด้านผักบุ้งกดไม่ล่วงไม่หล่นดูว่าไปปลายแสนศึกเป็นมวยเข่าดีกว่าหัวจิตหัวใจดีกว่าวันนี้จะเดินบี้บทเข่าเบียดเอาชนะผักบุ้งได้ครับต่อด้วยคู่ที่2ครับระหว่าง F35 ราชนนท์เจอกันทางด้านพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์คู่นี้123ปอนด์ครับคู่นี้ถือว่าเป็นภาคที่3ของทั้งคู่เคยเจอกันมา2ครั้งผัดกันแพ้ผัดกันชนะกันมาคนละ1ครั้งทางด้าน F16 เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายส่วนทางด้านพรพิทักษ์ฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันประเภทนอกได้ในดีมีแข้งมีเข่ามีศอกคู่นี้เปรียบเทียบกันแล้วผมยังมองไปที่ด้านพรพิทักษ์ดูว่าสภาพแวดล้อมบรรยากาศดีกว่าส่วนทางด้าน F35 ว่าเป็นผู้มาเยือนนะครับวันนี้มาเจอกับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านพรพิทักษ์คู่นี้ผมก็ยังมองว่าเบียดออกคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาครับได้ซื้อขายได้ออกตัวเหมือน2ไฟที่ผ่านมาแต่ผมยังมองไปที่ทางด้านพรพิทักษ์วันนี้จะเบียดเอาชนะทางด้าน F35 ได้ครับต่อด้วยคู่ที่3นะครับระหว่างโจเซฟจิตเมืองนนท์นักมวยจากประเทศสโลวาเกียจับพบด้านเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรคู่นี้155ปอนด์ถือว่าเป็นเวทใหญ่ที่สุดในมวยไทย7สีวันนี้นะครับโจเซฟเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวใหญ่ส่วนทางด้านเพชรสามารถเป็นมวยเข่าสูงยาวเช่นเดียวกันครับประเภทครบเครื่องแต่หายไปนานครับเป็นมวยคนจัดซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรหายไปประมาณ 5-6 เดือนได้ครับดูว่าสภาพร่างกายผมยังมองว่าเป็นรองทางด้านโจเซฟเพชรสามารถครับวันนี้ได้เปรียบสภาพแวดล้อมก็จริงเป็นมวยคนจัดก็จริงแต่ถ้าเปรียบเทียบวัดกันแล้วยืนระยะกันแล้วเบียดเสียดสีกันไปมองว่าทางด้านโจเซฟดูว่าไปปลายดีกว่าทางด้านเพชรสามารถจะเบียดเอาชนะทางด้านเพชรสามารถได้ครับชอบทางด้านโจเซฟต่อด้วยคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกเป็นคู่สุดท้ายระหว่างพันศักดิ์ววรรณทวีจะพบทางด้านสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินคู่นี้ 128 ปอนด์พันศักดิ์เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายคล่องแคล่วรวดเร็วส่วนทางด้านสิทธิศักดิ์เป็นมวยสูงยาวครับเป็นมวยเข่าอาชีพประเภทเข่าในเหนียวแน่นของรัดมาตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับสำหรับเจ้าสิทธิศักดิ์พวกนี้เปรียบเทียบกันแล้วผมยังมองไปที่ด้านสิทธิศักดิ์ต้นจังหวะฝีมือเนี่ยอาจจะดูเสียเปรียบทางด้านพันศักดิ์แต่ลุ้นปลายๆครับเพราะว่าสิทธิศักดิ์ถือว่าเบียดเสียดสีกันไปแล้วปลายๆเนี่ยทางด้านสิทธิศักดิ์เป็นมวยเข่าด้วยวันนี้ดีกว่าร่างกายดีกว่าจะเดินบี้บทเข่าเอาชนะทางด้านพันศักดิ์ได้ครับชอบไปที่ด้านสิทธิศักดิ์นะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับมวยรักมวยชอบศึกมวยไทย7สีทั้งหมด4คู่4ตัวครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมวยรักมวยชอบนะครับ4คู่นี้เม้นมาพูดคุยกันได้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ